สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบสอง นะครับ เมื่อวานผมให้เล่นคู่เชลซีกับเวสต์แฮมนะครับนะ สูตรก็ให้แม่นมากเลยนะครับนะ เชลซีชนะ สามศูนย์ นะครับนะ ก็ได้กินแบบเต็มๆเลยนะครับ สูตรก็ให้เข้ามา สาม วันเต็มๆแล้วนะครับนะ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็จะมาวิเคราะห์บอลให้ดูกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็บอลค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะ วันนี้จะมาวิเคราะห์บอลคู่ยูเว่นะครับ เจอกับฟิออเรนติน่านะครับ เวลาตีสองสี่สิบห้าในกันโซซีเรียเอนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูสถิติของทั้งสองทีมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งของยูเว่กันก่อนนะครับ ว่าจะทำได้กันกี่ประตูนะครับ ยูเว่ทำได้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม ประตูนะฮะ เยอะมากเลยนะครับ ส่วนของฟิออเรนติน่านะครับทำได้ หนึ่ง สอง สาม ทำได้ สาม สาม ประตูนะครับ ใน ห้า นัดหลังสุดนะครับ โอเค ต่อไปอันดับกับคะแนนนะครับ ยูเว่อยู่อันดับ สาม นะครับ คะแนน ยี่สิบเอ็ด อันดับ สาม คะแนน ยี่สิบเอ็ด นะครับ ฟิออเรนติน่านะครับ อยู่อันดับ สิบหก คะแนน สิบเอ็ด นะครับ อันดับ สิบหก คะแนน สิบเอ็ด โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูราคากันนะครับ ราคาก็เปิดออกมาที่ยูเว่นะครับ ต่อที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็สูง สูงต่ำนะครับ สองจุดห้า ควบ สาม ลูกนะครับนะ อ่า ทีมเจ้าบ้านทีมต่อนะครับ ต่อ หนึ่งจุดห้า ไปเลย น้ำแดงๆนะครับผม ส่วนราคาสูงต่ำก็กลางๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันเลยนะครับ สูตรก็ให้ออกมาแล้วนะครับนะ ก็จะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูตรแนะนำให้เล่นสูงแรกแล้วก็สูงเต็มเลยนะครับนะ ส่วนโอกาสที่จะชนะจะเป็นทางของฝั่งเจ้าบ้านนะครับ มีอยู่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยูเว่นะครับ ส่วนทีมเยือนฟิออนะครับผมมีอยู่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือห่างกันมากเลยนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูสถิติทั้งสองทีมกันนะครับ ที่เคยพบกันนะ อ่า ในบ้านยูเว่นะครับ ก็ชนะได้ รวดเลยนะครับ ก็ฟิออเรนติน่านะ ไม่สามารถชนะยูเว่ได้เลยนะครับ ยูเว่ก็สามารถชนะได้ประมาณ สองถึงสาม ลูกเลยนะครับ กลับมาที่สูตรของเรานะครับ ก็ไม่น่าจะวิเคราะห์อะไรยากนะครับ สำหรับคู่นี้ก็เล่นตามสูตรกันเลยนะครับนะ ก็เล่นตามสูตรเลยครับ สูง สูงแรกนะครับ เล่นตามสูตรเลย สูงแรกสูงเต็มนะครับ คู่นี้เน้นไปที่เล่นที่เจ้าบ้านนะครับ เน้นเล่นที่เจ้าบ้านนะครับ คู่นี้นะ โอเค เล่นที่ยูเว่นะครับ สำหรับคืนนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนะครับ ใครที่สนใจอยากได้สูตร หรือว่าอยาก มาเล่นกับพวกผมนะครับก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับนะอย่ามัวแต่รอติดตามข้างในนี้นะครับผมข้างในกลุ่มแม่งเด็ดกว่านี้ครับผมทักเข้ามาได้เลยนะ ฟรีนะครับไม่เสียตังค์นะครับ แค่มีทุนมาเล่นก็พอโอเคครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับเพียงเท่านี้สวัสดีครับ